ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีอัปเดตเข้ามาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็คนที่ยังมีตัวละครไม่ครบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยคือ skin ใหม่เข้ามานะครับ นี่ skin นี้นะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะ
さざ波に寄り添い眠る
คือผมมองว่ามันสวยนะครับ
山の月。
แต่ว่า มันไม่ค่อยน่าสนใจ นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือตัวละครมันเนี่ย เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือไม่ได้ถูกออกมาใช้บ่อย นะตอนนี้นะ นะครับ อาจจะไปใช้ในกิจกรรม เวลาตีมงตีมอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี แต่ว่า คือผมมองว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยพีคเท่าไหร่นะครับตัวนี้ แล้วก็ skin ภาพรวมมาสวยนะ
寂しく
เนี่ย
長い道のりでも
แต่ว่ามันยังไม่รู้สึกว่าโดดเด่น นะครับ
歳月が導いてくれる。
อันนี้มันความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรวยก็จัดมาไว้ก็ดีกว่านะครับ อ่ะไป อัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ คืออันนี้ที่จะมาพูดถึงวันนี้เลย อย่างแรกเนี่ย คือตัวละครตัวใหม่นะครับ เห็นว่า เปิด หนึ่งร้อย ใบใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งร้อย ใบได้ฟรีเลย ซาชิกิวาราชินะครับ ส่วน skill เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเนาะนะครับ แต่ว่า โดยตัวตัวเก่าของเราเป็นตัวระดับ R นะ ซึ่งพอมาเป็นตัว เอส พี แล้วเนี่ย จะเก่งขนาดไหน เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเป็นตัวแจกไฟใช่ไหม เออ เป็นตัวที่แจกไฟอย่างเดียวนะครับ ใช้เลือดแล้วก็แจกไฟได้เลย แต่ว่าพอมาเป็นตัว เอส พี เนี่ย ผมไม่รู้นะว่า skill เป็นยังไง อันนี้ยังไม่ได้ไปดูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยคือการ summon ฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ จะให้ summon ฟรีทั้งหมด สิบ ใบนะครับ น่าจะ สิบ ใบต่อวันนะ เพราะงั้นเนี่ยห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวนะครับ เมื่อวานผมก็ เปิดไปแล้วตอนอัปเดตนะครับ วันนี้ก็เลยมานี่จะนี่หกวันพอดี เพราะงั้นเนี่ย เจ็ดสิบ ใบได้การันตี เอส อาร์ เอส พี หนึ่งตัวแบบสุ่มใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยไม่ควรพลาดแม้แต่วันเดียวนะครับ ห้ามพลาดเลย นะครับ มีโอกาสถึงตอนเที่ยงนะ เพราะงั้น อย่าลืมมาเปิดด้วยนะครับ อืม สำหรับวันนี้เป็นอัปเดตแบบอะไรที่แบบไม่ค่อยเยอะมากนะ แล้วก็จะมีอะไรนะเติมไหมกิจกรรมเติมนะครับ ถ้าดูไม่ผิด อันนี้เติมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามาก่อนไหม
何度見ても
อันนี้ไม่ได้สังเกตนะ
見とれてし
เติมเงินแล้วก็รับของไม่มีอะไรมากนะครับ อีกอันนึง อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่า เกี่ยวกับตีบอสเนาะ จริงๆก็ถามว่าสำคัญไหมแล้วแต่คนเนาะ <laughs> เออ เหมือน จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกกิจกรรมเนี้ย อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เฮ้ยสำหรับคนที่หาตัวละครอยู่อันนี้น่าสนใจนะ เนี่ยปลาถั่ว หาเศษนะครับ หาเศษตัวใหม่อะไรเงี้ย อย่างผมเนี่ย ผมต้องปา <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีตัวละครหลายตัวเลยนะช่วงนี้ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวมาดูที่ร้านค้ากันนิดนึง ตรงร้านค้า ร้านค้าแมวเผื่อใครไม่รู้นะ ซื้อของราคาถูกนะครับ อย่าลืมมาจัดกันนะครับ คือผมอะบางทีผมดองดองพวกหยกไว้อะเพื่อสิ่งนี้แหละนะ เอาไว้แบบมาหมุนหาของหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกๆวันพุธกับวันเสาร์นะครับ ก็มาจัดกันได้อุ๊ยแล้วก็ skin
寂しくも
อืม น่าสนใจนะแต่มันแพงเกินไปสำหรับผมนะ
長い道のりでも
แล้วก็ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
歳月は導いてくれる。
แต่ที่สำคัญเลยก็คือกรอบ นี่กรอบสวยนะเอาจริงนะครับ ใครยังไม่มีกรอบสวยๆก็มาจัดได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ